เวลาที่เราจะซื้อเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูเลยก็คือ แบตของเขาจ่ายกระแสได้เพียงพอไหมมอเตอร์มันแรงไหม ซึ่งเราสามารถฟังจากเสียงของเครื่องตัดหญ้าได้เบื้องต้นครับ เวลาที่เราตัดหญ้านะครับ เสียงของเครื่องตัดหญ้ามันต้องดังแรงคงที่สม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่ว่าเจอหญ้าหนาแล้วเสียงมันเบาลง แล้วมันต้องรอรอบ ตอนนี้ทิดวันใช้ใบมีดเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับ ใบหนา สอง มิลยาว สิบสี่ นิ้ว ปกติเราจะไม่เอาใบใหญ่แล้วก็หนาแบบนี้มาตัดเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ แต่ตัวนี้เอาอยู่ครับแรงจริง เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายนะครับของแบรนด์ youxian ตัวนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเปล่าราคาเต็มอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ตอนนี้ลดราคานะครับเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับเราก็ไปเลือกเอาว่าเราจะใช้ตัว หก แอมป์สิบ เซลล์หรือว่าใช้ตัว เก้า แอมป์สิบห้า เซลล์นะครับ ทิดวันแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่จะตัดแค่ ยี่สิบสามสิบ นาที สี่สิบ นาทีไม่เกินนี้ ก็เลือกเอาเจ้าตัวแบต อ่า หก แอมป์สิบ เซลล์ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดจะตัด สี่สิบ นาทีขึ้นไปเนี่ย ทิดวันแนะนำเป็นตัว เก้า แอมป์สิบห้า เซลล์นะครับ ในเซตนะครับก็จะมีแถมใบตัดหญ้าแบบวงเดือนขนาด เก้า นิ้วด้วยครับ แล้วก็จานเอ็นเหล็กนะครับพร้อมกับเอ็นเรียบร้อย ตัวมอเตอร์นะครับสามารถปรับก้มเงยได้ เก้าสิบ องศาครับ ปรับได้ตามความสูงเราเลย แล้วก็ด้ามเนี่ยสามารถยืดได้นะครับ ยืดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว มีหน้าจอ แอล อี ดี ที่รมดำเรียบร้อย แดดจ้าๆมันก็มองเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ
ได้การเผา เหมือนเครื่องตัดหญ้าน้ำมัน แบตเตอรี่มีหลายขนาดนะครับ ใครที่จะตัดสัก ยี่สิบ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีเนี่ย เอาตัวนี้ไปครับ เจ้าตัว หก แอมป์สิบ เซลล์ แต่ถ้าใครจะตัดนานกว่านั้นนะครับ ให้เอาตัวนี้ไปครับ เก้า แอมป์สิบห้า เซลล์นะครับ